ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย ผ่อนคลายทุกส่วนร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกว่า สบาย แล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม เรื่องคนสัตว์สิ่งของธุรกิจการงาน บ้านช่องเรื่องครอบครัว เรื่องดินอากาศฟ้าเนี่ยนะให้ลดให้ปล่อยให้วาง ใจจะได้เบิกบานแช่มชื่น แล้วก็รวมใจไปหยุดนิ่งๆ นุ่มๆที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ด ซึ่ง อยู่ในกลางท้องของเรานะจ๊ะ รวมใจหยุดนิ่งๆ นุ่มๆ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา สองนิ้วมือนะจ๊ะ ให้นึกน้อมพระธรรมกายประจำตัวเนี่ย ที่เราได้สร้าง ประดิษฐานที่มหาธรรมกายเจดีย์ เอาไว้ที่กลางกาย นึกเบาๆง่ายๆสบายๆค่อยๆนึกไปเบาๆนึกง่ายๆสบายๆนึกถึงพระธรรมกายประจำตัว ที่เราได้สร้างเอาไว้ จารึกชื่อของเรา ประดิษฐานที่มหาธรรมกายเจดีย์ ไปที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด แล้วก็ทำใจให้หยุดนิ่งๆ นุ่มๆเบาๆ สบายๆผ่อนคลาย แล้วก็ประคองใจให้หยุดนิ่ง ด้วยบริกรรมภาวนา ในใจเบาๆให้สม่ำเสมอว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ให้เสียงคำภาวนา ตั้งกล้องออกมาจากในกลางท้องของเรานะจ๊ะ ให้ต่อเนื่อง สม่ำเสมอ ไม่เร็วไม่ช้านัก พอดีพอดีนะ แล้วก็ตรึกนึกถึง องค์พระ ธรรมกายประจำตัว ให้ได้ตลอดเวลาเลย อย่าให้ใจ ฟุ้งไปคิดเรื่องอื่นนะจ๊ะ นึกไปเรื่อยๆเบาๆสบายๆประคองใจด้วยบริกรรมภาวนา สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ภาวนาไปจนกว่าใจจะหยุดนิ่ง เมื่อใจหยุดนิ่งเนี่ยมันจะทิ้งคำภาวนาไปเอง เราจะ มีความรู้สึก ว่าเราไม่อยากจะภาวนาสัมมาอรหังต่อไป อยากหยุดใจนิ่งเฉยๆอย่างเดียว หรือไม่ก็ ลืมไป คำภาวนาสัมมาอรหังเนี่ย มันเลือนลางจนจางหายไป ถ้าเป็นอย่างนี้เราก็ ไม่ต้องภาวนาสัมมาอรหังอีก แต่พอเมื่อใด ใจฟุ้งไปคิดเรื่องอื่น เราจึงย้อนกลับมา ภาวนาสัมมาอรหังใหม่นะจ๊ะ คำภาวนานี้ เราจะใช้ต่อเมื่อ ใจมันไม่หยุดไม่นิ่ง มันยังซัดสาย คิดไปในเรื่องราวต่างๆ ไม่หยุดนิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ถ้าใจหยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดแล้วก็หมดความจำเป็น ก็ไม่ต้องภาวนาสัมมาอรหังต่อไป เพราะใจได้ หยุดนิ่งถึงที่หมายแล้ว พระธรรมกายประจำตัวก็จะค่อยๆชัดขึ้น ค่อยๆชัดขึ้นมาเรื่อยๆเลย เมื่อความสว่างภายในมันเกิดขึ้น มันก็จะค่อยๆชัดขึ้นชัดขึ้น เหมือนพระธรรมกายประจำตัวที่เราหล่อไว้นั่นแหละ ถ้าใจเรานิ่ง ในนิ่งต่อไปนะจ๊ะ องค์พระธรรมกายประจำตัวนะก็จะค่อยๆใสขึ้น ใสขึ้นไปเรื่อยๆ ใสเหมือนน้ำใสๆบ้าง ใสเหมือนน้ำแข็งบ้าง ใส เหมือนกระจกบ้าง ใส เหมือนเพชรบ้าง จะใส เกินความใสใดๆในโลกบ้าง จะใส บริสุทธิ์ทีเดียวนะ องค์พระที่ใสแปลว่าใจเราบริสุทธิ์ บริสุทธิ์ในระดับที่ เห็นความบริสุทธิ์ปรากฏเกิดขึ้นในกลางกาย คือเห็นความใส ความสว่าง ขององค์พระเกิดขึ้นมา แล้วก็ชัดเหมือนเรา ลืมตาเห็นวัตถุภายนอก หรือยิ่งกว่านั้น มันจะชัดในชัดใสในใสสว่างในสว่าง องค์พระที่แต่เดิมนั้น ดูไม่มีชีวิตจิตใจ ดูแข็งกระด้าง เหมือนโลหะที่ถูกหล่อขึ้นมา เมื่อใจเราหยุดนิ่งถึงระดับนี้แล้วเนี่ยก็จะเปลี่ยนสภาวะไป สภาพก็เปลี่ยนไป ก็จะละเอียดขึ้น และรูปทรงก็ได้สัดส่วนเพิ่มขึ้น ดูมีชีวิตชีวาขึ้น พร้อมกับใจที่เบิกบาน มีความสุข มีความบริสุทธิ์ เกลี้ยงเกลาจากมลทินต่างๆ ที่ใจเรา นึกคิดด้วยความคุ้นเคยนั่นแหละ เราจะเห็นความแตกต่าง แล้วก็เปรียบเทียบได้ ว่าตอนช่วงที่ใจมีมลทินนั้น เราไม่ได้มีความสุขเลย อย่างมากก็แค่ปริมาณความทุกข์ ที่ ลดลงมาหน่อย แค่บรรเทาความทุกข์ แต่เราก็เข้าใจไปว่านั่นก็คือความสุข แต่พอเรามาถึงนะ ประสบการณ์ภายในตรงนี้ เมื่อใจบริสุทธิ์จริงๆในระดับหนึ่งแล้วเนี่ย เราจะเปรียบเทียบได้เลยว่าที่ผ่านมา ที่เราเคยเข้าใจว่านั่นคือความบริสุทธิ์คือความสุขนั้น มันยังไม่ใช่ แต่ที่ใช่คือสิ่งที่เรามีประสบการณ์ภายในจริงๆณช่วงเวลานั้น ใจมันจะใส จะบริสุทธิ์มีความสุข มีความเบิกบานอย่างที่เราไม่เคยเป็นมาก่อนเลย และใจมันก็ไม่อยากจะได้อะไร วัตถุคนสัตว์สิ่งของอะไร แตกต่างจากที่เราเคยเป็น จะปล่อยวางจริงๆ แล้วก็จะถูกดึงดูดให้ติดแน่นอยู่ในกลางองค์พระนั่นแหละ ซึ่งองค์พระนั่นก็จะขยาย แล้วก็หายไป บ้างก็ตกศูนย์แล้วก็มีดวงธรรมลอยเกิดขึ้นมา บ้างก็เป็นองค์พระผุดซ้อนๆกัน ใจณช่วงเวลานั้น ก็อยากจะนิ่งต่อไปนะ นิ่งในนิ่งนิ่งในนิ่ง ถ้าเป็นดวงดวงก็จะใสเจิดจ้า ถ้าเป็นองค์พระก็มีชีวิตชีวาเพิ่มขึ้น แล้วก็สวยงามหนักเข้าไปอีก จะสวยงามกว่าเดิมหนักเข้าไปอีก สัดส่วนก็ดีเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ เมื่อเรานิ่งในนิ่งหนักเข้าไป องค์พระก็จะมี การขยายตัว และก็มีองค์ใหม่ผุดซ้อนขึ้นมา ช้าบ้างเร็วบ้าง แล้วแต่ความละเอียดของใจที่ ใครหยุดนิ่งในสนิท มากน้อยแตกต่างกันไปอย่างนั้นน่ะ ถ้านิ่งมาก จะมีองค์พระผุดผ่านเข้ามาในกลาง มากขึ้น มากมาย ซ้อนๆขึ้นมา ใจแล้วก็ จะถูกปรับสภาพ สู่กลั่นให้บริสุทธิ์ มากขึ้นไปเรื่อยๆ บริสุทธิ์หนักเข้าไปอีก ความเบิกบานก็มีเพิ่มขึ้น ความสว่างก็ มากขึ้นไปตามตัวไปอย่างนั้นแหละ ไปพร้อมๆกัน ใจก็ยิ่งใสในใสชัดในชัดสว่างในสว่าง เป็นใจที่ หนักแน่น นิ่งแน่น นุ่มนวล ควรแก่การงาน คืองานที่ จะขจัด กิเลสอาสวะ ซึ่งเป็นสาเหตุแห่งความทุกข์ทรมานชีวิต งานนี้ก็จะเริ่มขึ้นเลย จะน้อมไปอย่างไรก็ได้ เมื่อใจเรานิ่งมาถึงขนาดนี้เนี่ย เราฝึกให้หนักเข้าไปอีก จนกระทั่งหลับตาลืมตาเห็นได้ชัดเจน นั่งนอนยืนเดินเห็นชัดเจนเท่ากัน จะเคลื่อนไหวกายหกเขมรทีละกายยังไงก็ยังอยู่ได้ ก็ถือว่า ใจเราเริ่มติดสนิทดีแล้ว เป็นที่พึ่งกับเราได้แล้ว เมื่อเราหยุดในหยุด หนักเข้าไปอีกนี่ เราก็จะเห็นผังของชีวิต ที่มีอยู่แล้วภายใน ตรงกับคำสอนที่พระเดชคุณหลวงปู่ ท่านนำมาสอนเรา แล้วก็เป็นพยานการตรัสรู้ธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า กายในกายดวงธรรมในดวงธรรมก็จะผุดซ้อนขึ้นมา ใจตอนนี้อยากจะปลีกวิเวก อยากจะนิ่งอยากจะ สงบสงัด จากสิ่งที่เป็นอกุศลธรรมเราจะตั้งมันอยู่ในกุศลธรรม ใจจะใสใส เมื่อเราได้เห็นกายในกาย ซ้อนๆกันอยู่เป็นชั้นๆเข้าไป ใจเราจะใส ถ้าใจใสกายใสดวงธรรมใส ดวงบุญในตัวบุญญาธาตุก็จะใสบริสุทธิ์ตามไปด้วย บาปอกุศลก็ ค่อยๆเจือจางลงไปเรื่อยๆวิบากกรรมวิบากมารก็จะค่อยๆจางลงไป จางไปเรื่อยๆเลย บุญก็จะได้ช่องส่งผลมาถึงกายหยาบ ผ่านใจผ่านกาย ผ่านสิ่งแวดล้อมทุกสิ่งเลย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องฝึกให้ได้อย่างนี้ ฝึกหยุดฝึกนิ่ง ให้เข้าถึงที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงภายในตัวของเรา ทีนี้เราก็น้อมเอาปัจจัยไทยธรรม ที่เราจะนำมา สร้างพระธรรมกายประจำตัว ประดิษฐานที่มหาธรรมกายเจดีย์ ซึ่งเป็นช่วงสุดท้าย ของการสร้างมหาธรรมกายเจดีย์ แล้วก็น้อมเอาปัจจัยไทยธรรมนี้เนี่ย เอาไว้ที่ กลางกายกลางองค์พระ ใสๆอาราธนามหาปูชนียาจารย์ทุกท่าน น้อมนำปัจจัยไทยธรรมนี้เนี่ย ไปถวายเป็นพุทธบูชา แด่พระธรรมกายของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลาย นับอสงไขยพระองค์ไปทั่วในอายตนะนิพพาน เราน้อมไปถวาย ปัจจัยไทยธรรมนี้เนี่ย พระนิพพาน ท่านหมดความจำเป็นที่จะใช้ ไม่เหมือนมนุษย์อย่างเราจำเป็นต้องใช้ และท่านก็เฉยๆกับสิ่งเหล่านี้ แต่ว่าท่านฉลองศรัทธา เป็นเนื้อนาบุญให้กับพวกเรา เหมือนเป็นแหล่งกำเนิดแห่งความบริสุทธิ์ แหล่งแห่งบุญญาธาตุ เมื่อเราไปเชื่อมกับท่านด้วยจิตอันเลื่อมใส ถวายเป็นพุทธบูชาอย่างนี้เนี่ย ใจของเราก็จะไปจรดที่ท่าน เหมือนเราเสียบปลั๊กนั่นแหละ กระแสทานแห่งบุญท่าน ทุกๆพระองค์ ก็จะไหลผ่านมาจรดที่กลางกายเรา เป็นดวงบุญใสๆติดทุกกาย แล้วก็ขจัด บาปกรรมวิบากมาร อุปสรรคต่างๆนานาในชีวิตทุกโศกโรคภัยสิ่งไม่ดีทั้งหลาย ให้ละลายหายสูญไปให้หมด หนักก็เป็นเบาเบาก็หาย ตายก็ไปดีแล้วก็ตั้งผัง ชีวิตใหม่ ให้มีอุปกรณ์ในการสร้างบารมี ให้ดีกว่าชาตินี้นะมากมายนัก ในภพชาติต่อๆไป จนกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม แล้วก็แก้ไขวิบากกรรมวิบากมารได้ในระดับหนึ่ง เพราะพยายามมาเนี่ยมันเติมมาตลอดเรื่อยๆ แต่เราทำบุญหนักเข้าไปอีก ในตัวของเราเอง ท่านก็เอาบุญของเราแก้ไขหนักเข้าไปอีก มันก็ลดทอนลงมาเรื่อยๆ ตัวการเวียนว่ายตายเกิดของเรานับภพนับชาติไม่ถ้วน และก็ผิดพลาดทุกภพทุกชาตินั่นแหละมากบ้างน้อยบ้าง เพราะว่าวิบากกรรมของเรามันนับอสงไขยไม่ถ้วน บางวิบากก็ทำซ้ำเดิมบางวิบากก็แตกต่างกันไป เวลาท่านแก้ไขท่านแก้ไข ทีเดียวไปเลย แต่ของเราเราค่อยๆทยอยแก้ไขไปทีละอย่าง แต่ของท่านก็ทำทีเดียว แก้ไขกันไปอย่างนี้ เรานะโชคดี มีบุญมาก เคยสร้างบารมีรวมมากับท่าน จึงมาเกิดในยุคนี้ ที่ท่านบังเกิดขึ้น แม้มาไม่ทันท่าน แต่วิชาธรรมกายก็เป็นสิ่งแทนองค์ท่าน ท่านกลับไปดุสิตบุรี ท่านก็ยังทำวิชานี้อยู่ แม้ไม่เร็วแรงตอนมีกายมนุษย์หยาบก็ตาม แต่ก็ต่อเนื่อง อย่างสม่ำเสมอ ไปเรื่อยๆ ดังนั้นก็เป็นบุญญาลาภของเราที่มาอยู่ในยุคนี้ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็เป็นช่วง ที่เราได้น้อมนำไทยธรรมไปถวายเป็นพุทธบูชา บุญเกิดขึ้นแล้วที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ให้ลูกทำใจหยุดนิ่งๆนุ่มๆ ทำจิตให้เลื่อมใส ในพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้ลูกนั่งหยุดนิ่ง นุ่มๆเบาๆสบายๆกันนะจ๊ะ